สวัสดีวันปีใหม่พา
ผมมีความยินดีครับ ที่มีโอกาสได้เป็นสมาชิก ชาวโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และได้เป็นเพื่อนร่วมงานกับพวกเราในครั้งนี้ ผมมีความภาคภูมิใจ และมีกำลังใจที่ได้เห็นพวกเราทุกคน มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกของเรา ให้เป็นโรงพยาบาลชั้นนำอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ 2558 ที่จะเวียนมาจบอีกครั้งหนึ่ง ผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้เพื่อนผู้ร่วมงานและครอบครัวทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ในฐานะเป็นศิษย์หลวงพ่อคูณคนหนึ่ง ขอน้อมนำพรพ่อคูณแด่ทุกท่านครับ ดีแคล้วคลาดมหาอำนาจรวย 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 แด่เพื่อนผู้ร่วมงานทุกๆท่านตลอดไปครับ
โรงพยาบาล
ทหาร
ผ่านศึก
วี
จี
H
สวัสดีครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ครับผมขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวโรงพยาบาลทหารผ่านศึกทุกคน วันนี้พวกเรามีแต่พี่กับน้องเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี 2558 นี้ และก็ขอให้พวกเราทุกคนทำงานอย่างมีความสุข รักและก็สามัคคีกัน ช่วยโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ประกาศ ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมบูรณ์พูนสุขทั้งกายและใจ สุขภาพแข็งแรง พวกเราทีมบริหารโรงพยาบาลทหารผ่านศึกขอมอบความสุข คืนความสุข และขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปครับ
วันนี้งานเยอะจัง แต่ลุงซันต้าก็ไม่ลืมนำของขวัญมาแจก ชาวโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ลุงซันต้ามาแล้วซันต้ามาแล้ว ขอบคุณนะคะที่เอาของขวัญมาให้ อ๋อ เป็นคำอวยพรนะคะ สวัสดีปีใหม่ใจผ่องแผ้ว
ให้คาดแคล้วโพยภัยใจหันษา
ซันต้ามาแล้ว ละเริงลื่นรวยสุขทุกทิวา
อันนี้ต้องกล่องพิเศษแน่ๆเลย ต้องช็อตเด็ดแน่ๆ เอ๊ะคำอวยพรจะเป็นอะไรนะ ทุกคนต้องอยากได้แน่ๆเลยค่ะกล่องเนี้ย อ๋อ ได้สองขั้นกันทั่วหน้าทุกคนเทิน Merry Christmas and Happy New Year.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สวัสดีปีใหม่หัวใจสุข
จงห่างทุกข์ทุกคนดลสุขสันต์
สิ่งมงคล ผลบุญ หนุนลาภคลัน
จงเจริญนิจนิรันดร์สันสุขเอ่ย
สุขอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใด
ปวดหัวตัวร้อนเราดูแล
ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่านี้
สุขจนแก้มปีพนักงานก็ดูดีดี
สุขที่สุขที่ BTS Happy
บริการดี
มีวินัย
ใส่ใจทหารผ่านศึก
สุขที่สุขที่ BTS Happy
บรรดาเราท่านรื่นรม เริกยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยม
วันนี้เป็นวันดีขึ้นปีใหม่
พรอันใดขอให้สมประสงค์
สิ่งประเสริฐสรรสร้างอย่างบรรจง
ให้ดำรงตลอด
ปีตลอดไป ให้ผ่านศึกมีคุณธรรมเดินนำหน้า
อาจหาญกล้าสมัครสมานกันทั้งผอง
อนาธรทหารกล้าในใจปอง
มุ่งหมายปองใจทุกดวงที่มาเยือน
อันพวกเรากสพทำเต็มที่ แรงที่มีกายที่พร้อมร่วมสร้างสรรค์ งานโดดเด่นผลสำเร็จเสร็จเร็วพลัน ด้วยพลังอยู่เบื้องหลังพวกเราเอ่ย
Tonight, it's just the two of us. So forget the world for a while. Open your heart and open your eyes. I'm right here in front of you.
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
你好
สบายดี Love you.
Kumusta?
Selamat siang.
Selamat datang.
สวัสดี
มิงกาลาบา Selamat datang.
Xin chào.
ร้อยรักเป็นมาลัยส่งมอบให้ทุกชีวี พร้อมทั้งทหารกล้าผู้ปกป้องปัตภีแสนสุขีบ่มีภัยสดชื่นและแจ่มใสเงินเหลือใช้ตลอดปี ด้วยรักและห่วงใยทุกดวงใจจากกองคลัง สวัสดีปีใหม่ค่ะ เย้
ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า ปีใหม่นี้จงสุขีมีสุขสันต์ ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธสุขเหลือหลายพฤหัสศุกร์เสาร์ไม่เศร้าใจ แสนสบายวันอาทิตย์จิตพาเพลิน ปีใหม่นี้คิดสิ่งใดให้สมหวัง ให้พร้อมพรั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี ขอโรคภัยอันตรายอย่าได้มี ให้น้องพี่ชาวผ่านศึก คึกคักเอ้ย
วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready?
ปีใหม่ให้มีชีวิตใหม่ สมหวังดังใจปรารถนา ความงามความดีจงมีมา สรรพสิ่งสูงค่าจงมาครอง
มงคลมิ่งขวัญบันดาลชัย เกรียงไกรกำจรพระพรสนอง ปีใหม่สิ่งใหม่สมใจปอง ความสุขเป็นของทุกท่านเทอญ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้าทุกคนเราทนมัน
โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรักแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไปทำให้ใจเริงรื่น
สุขกันเถิดที อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่น
ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อาลัยยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย สวัสดีปีใหม่จากใจกวชครับ
ส
สวัสดีครับ
จากแผนกกายภาพบำบัดกองเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ
ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอวยพรกันด้วยกลอนลิเกอันเพราะๆนะครับ จากแผนกของเรานะครับเชิญรับชมรับฟังจ้ะ วาระดีทิ้ง ปีใหม่ จะขออวยชัย ทุกท่าน ให้สุขเกษม สำราญ กับทุก ทุกท่านน้องพี่ ให้เงินทอง ไหลมา เหมือนดังสายคงคา ทุกแห่ง ให้มีพลังเรี่ยวแรง กันทุก ทุกแห่งณที่นี้ อันทุกโศกโรคภัย อย่าได้มากล้ำกลาย ตัวท่าน ขออวยพร ให้สุขสันต์ ชาวโรงพยาบาล น้องพี่ บรรดาอยู่ที่รู้จักไม่รู้จัก ขอให้กูดลัก ตลอดปี บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ผมนายวัชระ พัทรธรรมกุล ผู้อำนวยการกองและเจ้าหน้าที่กองออร์โธปิดิกและกายอุปกรณ์มีความยินดีที่จะบอกว่า
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณที่ช่วยดูแลกันในปี 2557 และฝากดูแลพวกเราต่อไปในปี 2558 ในโอกาสนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณครับ เย้ เย้เย้เย้
วันดีปีใหม่ร้องไว้ใจชาติไทยใจโย ชัยโย ผานทองร้องใจโยให้ไทยรุ่งเรือง มาเริกอีกทีสุขสี มงคลจะลักมวงชนร่าเริงเถลิงปีใหม่ ชาติไทย
ขอให้ชาติรุ่งเรือง
ไม่กระเดืองเด็กไกล
ให้อำนาจเกริกไกร
ให้เป็นใหญ่ ให้บุญ
ไทยวัฒนาชาติประชาสมบูรณ์
ให้สุขสันต์
ดูปากจิตมานะคะ ซัวเฉดยจะทำทำไม
สำบายดีปีใหม่ ซานตาปาเซ Chúc mình hạnh phúc.
Selamat Tahun Baru, semoga berbahagia.
Saya Emat Jebira.
มานิกงบะกงทะอง
Selamat Tahun Baru.
新年
快乐。
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
กจกนกขอส่งความสุขให้กับทุกคนในวันปีใหม่นี้ค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีแพะ แอะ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 เฮ้
สวัสดีค่ะ ค่ะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ดิฉันในฐานะตัวแทนกองเภสัชกรรม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะคะ ช่วยดลบันดาลให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ho, ho, ho! Merry Christmas, everybody.
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ที่ไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังจนเทศกาลก็ยากจะทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคนสวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ให้มีความสุขมากๆในปี 2558 ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ